ลิโป้ตะลุมบอล สองพันยี่สิบห้า จัดเต็มครับวันนี้วันจันทร์นะครับที่ สิบห้า ธันวาคมครับไปดูผลงาน หก วันที่ผ่านมาในช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับผลงานดีครับมากันอย่างต่อเนื่องเลยผลงานก็อย่างที่ภาพที่เห็นมาไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับเพราะว่ามันโชว์มาให้เห็นแบบนี้อยู่แล้วเข้าทุกวันครับไม่ว่าจะเป็นประเภทชายเดี่ยวหรือประเภททีมใครที่ยังไม่ได้เข้ามาอยู่ร่วมชุมชนกับเราก็สามารถที่เข้ามากันได้ฟรีๆการันตีงานดีนะครับเข้ามากันที่แอปเขียวแล้วใส่เครื่องหมาย at sign ตามด้วย L I P O เจ็ดแปดเก้า อย่าลืมนะครับใส่เครื่องหมาย at sign กันก่อนตามด้วย L I P O เจ็ดแปดเก้า ส่วนตอนนี้เองครับก็จะมีเกมตกค้างจากช่วงเสาร์อาทิตย์มาให้คุณติดตามกันครับวันนี้ สิบ คู่เนี่ยก็จะมีพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกาโชฟรีอาอิตาลีลาลิกาสเปนลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษซุปเปอร์ลีกของโปรตุเกสพรีเมียร์ลีกของสกอตแลนด์ซุปเปอร์ลีกตุรกีหรือว่าจะเป็นลาลิกาทูของสเปนแล้วก็ฟุตบอลสี่เกมชายของเรานั่นเองครับส่วนตอนนี้ไปติดตามกันที่คู่แรกก่อนครับว่าจะเป็นคู่ไหนไม่รอช้าไปลุยกัน มาเริ่มกันที่คู่แรกครับขอไปบุกที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมที่ สิบหก นัดตกค้างครับนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่งตีสามอีกแล้วนะครับเพราะว่าเกมที่แล้วก็ตีสามนะก็วันจันทร์นี่เหมือนกันนะครับคืนวันจันทร์เช้าวันอังคารนะเนาะแต่คราวนี้จะได้เล่นในบ้านในโอลด์แทรฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปาต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธแล้วก็เป็นแมนยูครับมาต่อครึ่งลูกอันดับตอนนี้แมนยูนะครับอยู่ที่เจ็ดเนาะในวันที่ผมอัดนะครับสิบห้านัดมียี่สิบห้าคะแนนส่วนบอร์นมัธอยู่ที่สิบสี่ครับสิบห้านัดมีอยู่ยี่สิบคะแนนล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือการบุกไปเอาชนะวูฟแฮมตันถึงถิ่นเลยนะครับหนึ่งต่อสี่ตอนนี้จะมีแพ้แค่เอฟเวอร์ตันกับเบรนท์ฟอร์ดเท่านั้นนอกนั้นเองทำได้ดีครับไม่เสมอก็ชนะส่วนใหญ่ชนะได้มากกว่าด้วยตอนนี้ฟอร์มของเส้นธงวามากยิ่งขึ้นนะครับส่วนการเล่นในบ้านก็จะมีคาบ้านแค่เกมเดียวกับการเจอเอเวอร์ตันครับแล้วก็เสมอเกมล่าสุดกับเวสต์แฮมก่อนหน้านั้นชนะไปสามเกมแต่อย่างน้อยก็ยิงเกือบทุกนัดนะยกเว้นเกมที่เจอเอเวอร์ตันเท่านั้นที่ยิงประตูไม่ได้ส่วนบอร์นมัธเองครับโอ้ช่วงนี้ย่ำแย่ครับย่ำแย่ล่าสุดทำได้แค่เสมอกับเชลซีไปศูนย์ต่อศูนย์ครับเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยในหกเกมหลังสุดบอร์นมัธยังไม่ชนะใครเลยนะครับดีสุดคือการเสมอเวสต์แฮมกับเชลซีนี่แหละนอกนั้นแพ้หมดเลยครับในหกเกมหลังสุดและยิงไม่ได้ถึงสามเกมโอ้ช่วงนี้ฟอร์มหายเหมือนกันนะครับออกทะเลพอสมควรนอกบ้านนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับแพ้มาสามเกมติดๆละแล้วก็นอกบ้านณเวลานี้นะครับเสียสามประตูขึ้นในสี่เกมหลังสุดด้วยครับ โอ้โหเรียกว่าเจ็บครับเจ็บเสียทุกนัดจริงๆครับตอนนี้แล้วก็เสียเยอะซะด้วยสิโดยคู่นี้เจอกันเป็นบอร์นมัธแอะที่ทำได้ดีกว่าครับชนะไปสองเสมอไปสองแต่เกมล่าสุดที่เป็น pre-season เนี่ย แมนยูเอาชนะไปได้นะครับสี่ต่อหนึ่งโดยทำให้สถิติของแมนยูในบ้านในโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยเวลาเจอกับบอร์นมัธถือว่าดีอยู่นะครับจะมีแพ้แค่ปี สองพันยี่สิบสาม กับ สองพันยี่สิบสี่ เท่านั้นโปรแกรมหน้าแมนยูเจอกับแอสตันวิลล่าครับงานหน้าของแท้แล้วล่ะส่วนบอร์นมัธเองเกมหน้าจะเปิดบ้านเจอเบิร์นลี่ครับเกมที่ผ่านมาได้บรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับซัดไปสองประตูเนาะเอ็มบูโบหนึ่งแล้วก็เมสันเมาส์ยังยิงได้เลยครับซึ่งเกมนี้เองก็ไม่น่าจะพลิกโผจากเกมที่ผ่านมาเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้มีแม็กควายเนาะกับเดลิกที่เหมือนจะต้องรอเรียกความฟิตก่อนดังนั้นอาจจะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนครับ ส่งมัสลาวีลงมาเล่นนะครับเป็นตัวรับคู่กับเฮฟเว่นแล้วก็ลุคชอส่วนผู้รักษาประตูยังต้องเป็นเลมเบนครับส่วนกองกลางก็จะมีทั้งดาโรคาเซมิโร่บูโน่ฟ r นันเดสตอนนี้คาเซมิโร่คู่บูโน่ที่แข็งแกร่งครับแล้วก็ทางขวาเป็นอมัดเดลโรส่วนเกมรุกก็จะมีคุนย่าเอมบูโมและเมสันเมาส์ มาดูทางฝั่งบอร์นมัธกันบ้างครับเกมที่แล้วเองก็ทำประตูไม่ได้ตอนนี้ทำประตูไม่ได้มาสองเกมติดละเพราะว่าทางฝั่งของเดวิดคุกเนี่ยยังติดโทษแบนอยู่นะส่วนตัวหลักๆอย่างแกนนอนโดรกอันนี้ก็เจ็บอยู่ครับทำให้เกมนี้เองหน้าเป้าจะเป็นอีวานนิวสันเนาะฝั่งขวาทาวเนียฝั่งซ้ายเป็นเซเมนโยกองกลางเป็นบรูซส่วนกองกลางตัวรับจะเป็นอดัมคู่กับสกอตครับเกมรับจะเป็นสมิธเดียคาเต้เซเนซี่แล้วก็เทปฟอร์ดผู้รักษาประตูเป็นเปโตรวิชเกมนี้เองการที่แมนยูมาต่อครึ่งลูกค่าน้ำเขียวอยู่ที่แมนยูหมดเลยนะครับน้ำสวยไม่สวยนะ ศูนย์จุดแปดสอง ศูนย์จุดแปดสาม ศูนย์จุดแปดสี่ สกอร์สูงต่ำเปิดมาสามลูกอันนี้ค่าน้ำเขียวไปที่สกอร์สูงครับเกมนี้มีเป็นปัญหาครับไปที่แมนยูได้เลยครับผลงานในบ้านยอดเยี่ยมก็เดี๋ยวตามเพื่อนไปเนาะเพราะว่าเพื่อนรักอย่างลิเวอร์พูลชนะไปแล้วยังไงแมนยูก็ไม่แพ้เกมนี้ไปที่แมนยูได้เลยครับสองต่อหนึ่งมีแน่นอนไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลย คู่ต่อมาครับไปที่เกาโชเฟรอาอิตาลีเกมที่สิบห้ากันครับตีสองสี่สิบห้านาทีครับโรม่าเจอโคโมครับแล้วก็เป็นโรม่าเจ้าบ้านครับที่ต้องมาต่อปอปอนะอันดับทั้งคู่ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับอย่างโรม่าอยู่ที่สี่ สิบสี่นัดมียี่สิบเจ็ดคะแนนตามจ่าฝูง เอ ซี มิลานเนี่ยนะครับอยู่ที่สี่แต้มส่วนทางฝั่งโคโมอยู่ที่หกครับสิบสี่นัดมียี่สิบสี่คะแนนตามโรม่าแค่สามแต้มล่าสุดโรม่าเพิ่งจะเอาชนะเซลติกในยูโรป้าไปได้ศูนย์ต่อสามแต่ก่อนหน้านั้นเองพวกเขาแพ้มาสองเกมติดๆเลยนะครับให้กับกายารีและก็นาโปลีแบบที่ยิงประตูไม่ได้ด้วยอีกหนึ่งเกมที่แพ้คือแพ้ให้กับจ่าฝูง เอ ซี มิลานครับนอกนั้นชนะได้หมดตอนนี้ยังไม่เสมอใครเลยนะคือแพ้แพ้เลยชนะชนะเลยเหมือนในบ้านครับแพ้ไปสองแล้วก็ชนะไปสามเกมส่วนโคโม่ล่ะล่าสุดก็เพิ่งแพ้ให้กับรองจ่าฝูงเนาะอย่างอินเตอร์มิลานไปสี่ต่อศูนย์นั่นนั่นเป็นเกมเดียวที่พวกเขายิงประตูไม่ได้ด้วยนะครับที่แพ้เพราะว่าก่อนหน้านั้นเองเนี่ยโคโม่ไม่แพ้ใครเลยครับคือไม่เสมอก็ออกชนะเพิ่งจะมาแพ้เกมล่าสุดนี่เองครับโดยทางฝั่งการเล่นนอกบ้านเองส่วนใหญ่หนักไปทางเสมอถึงสามเกมชนะไปหนึ่งแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวกับอินเตอร์นะโดยที่คู่นี้เจอกันบอกเลยนะครับว่าสูสีมากครับชนะกันไปคนละสองครั้งบ้านไข่บ้านมันครับโดยที่เกมในบ้านของโรม่าก็ไม่เคยแพ้โคโม่นะครับเดี๋ยวเกมต่อไปเองหนักต่อเนื่องครับโรม่าจะบุกไปเจอกับจูเวนตุสส่วนโคโม่จะบุกไปเจอเรเช่ เกมนี้ผ่านมาโรม่าได้สองประตูนะครับจากเฟอร์กูสันและการสกัดเข้าประตูตัวเองไปหนึ่งลูกแต่เกมนี้เองนะครับเจ้าบ้านเองเนี่ยจะขาดเซลิกที่ติดโทษแบนเนาะดังนั้นเกมนี้เองหน้าเป้าจะเป็นเบลดันซี่ครับเปเรกินี่นะครับแล้วก็ชูเร่ส่วนเกมตรงกลางก็ซิมิคาร์ดครับโคเน่คริสตันเต้เลนช์แล้วก็เกมรับมีเฮอร์โมโซนะครับเอนดิก้าและมาลชินี่ผู้รักษาตัวยังคงเป็นสวิล่า ทางฝั่งของโคโมเองครับใน ห้า เกมหลังสุดอ่ะพวกเขายิงไม่ได้ถึง สาม เกมเลยนะแต่เกมนี้เชสฟาเบียกาสยังคงจะต้องหวังพึ่งหน้าเป้าอย่างดูวิคัสแล้วก็แอดไดรวมถึงเพจด้วยที่กลับมาแล้วนะครับโรดิเกสครับส่วนเกมรับเนี่ยจะมีเดอคุนย่าคู่กับเคมสี่เซนเตอร์นะครับจะมีพรอสรามอนคารอสและก็เวลเร่ผู้รักษาประตูยังคงเป็นบรูเตสนะครับเกมนี้เองการที่ โรม่ามาต่อปอปอเนี่ยค่าน้ำเขียวยังอยู่โรม่านะ ถามว่าน้ำสวยไหมก็ได้อยู่นะ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ศูนย์จุดแปดหนึ่ง สกอร์สูงต่ำเปิดมา สองจุดสองห้า อันนี้ค่าน้ำเขียวไปที่สกอร์ต่ำนะครับเกมนี้เองเดี๋ยวผมขอดูราคาไหลก่อนเพราะว่ามันมีสิทธิ์ออกได้สามหน้านะคือเห็นอย่างนี้เนี่ยโคโมเองก็ไม่ธรรมดาครับเวลาเจอทีมใหญ่มักจะเล่นดีเกมที่แล้วพลาดไปหน่อยแต่กูว่าคุณชื่อเชสฟาเบรกาสน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเพราะว่าเกมนี้เองขอดูราคาไหลก่อนและเดี๋ยวสองทุ่มผมส่งให้เพื่อนๆแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ไปติดตามรับกันได้ในชุมชนลิโป้ครับที่ แอล ไอ พี โอ เจ็ดแปดเก้า ใครอยู่ในชุมชนของเรารอเจอกันก่อนสองทุ่มส่วนใครที่อยากจะได้คู่นี้และยังไม่ได้เข้ามาอยู่ในชุมชนเราเชิญกันได้เลยครับที่แอปเขียวใส่เครื่องหมาย at sign ตามด้วย แอล ไอ พี โอ เจ็ดแปดเก้า แล้วเจอกันสองทุ่มนะครับ ดูต่อมาครับไปที่ลาลิกาสเปนกันบ้างครับตีสามครับราโยเบเยกาโนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรียลเบติสครับและเกมนี้เปิดมาเสมอครับซึ่งผลงานเองตอนนี้ทีมเยือนดีกว่านะครับเพราะว่าเจ้าบ้านราโยอยู่ที่สิบสอง สิบห้านัดมีสิบเจ็ดคะแนนเองครับส่วนเรียลเบติสอยู่ที่หกสิบห้านัดมียี่สิบสี่คะแนนอย่างล่าสุดเองราโยเบเยกาโนเพิ่งลงเตะยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับเฉือนเอาชนะจากเกียวโรเนียวไปได้หนึ่งต่อสองผลงานตอนนี้เองจะมีแพ้เอสปันยอนสโรวานบาติสลาวาและก็บีอาร์เอลครับนอกนั้นเองส่วนใหญ่จะออกเสมอมากกว่าชนะ แต่เกมในบ้านถือว่ายอดเยี่ยมครับพวกเขาชนะไปสามเสมอไปสองยังไม่แพ้ใครเก็บไปสามคลีนชีตนะครับโดยทางฝั่งของเรอัลเบติสล่ะพวกเขาเองก็เพิ่งบุกไปอัดดินาโมซาเก็บครับถึงถิ่นเลยครับหนึ่งต่อสามตอนนี้พวกเขามีดอยด่างพ้อยเดียวเลยครับคือการแพ้ให้กับบาร์เซโลนาแต่เกมนั้นยิงไปสามลูกแต่โดนไปห้าลูกนะครับก็แพ้เป็นเกมแรกในสิบเกมหลังสุด โดยเกมนอกบ้านเป็นยังไงชนะไปสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งนะครับก็ถือว่าผลงานยังไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับส่วนการเจอกันเนี่ยกลายเป็นว่าเรียลเบติสชนะไปสองแต่สองเกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยออกเสมอนะราโยชนะครั้งล่าสุดคือปีสองพันยี่สิบสี่โดยเกมในบ้านของราโยเบยากาโนก็มีแค่ปีสองพันยี่สิบสี่เท่านั้นนะครับที่เอาชนะเรียลเบติสได้เพราะเราดันเองไม่เสมอก็แพ้โดยที่ราโยเกมหน้าจะลงเตะยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับเจอกับดิตรีส่วนทางฝั่งของเรียลเบติสครับเกมหน้ามีโคปาเดเลครับบุกไปเจอกับมูเซียเกมนี้เองเกมที่แล้วราโยได้คาเมโรแล้วก็เอสปิโนซัดคนละหนึ่งประตูเอาชนะไปได้ซึ่งเกมนี้เอง อาจจะ rotation ครับนะเพราะว่าตอนนี้จะขาดอูไนโรเปสที่ติดโทษแบนเนาะในเกมลีกครับหน้าเป้าคาเมโรเหมือนเดิมนะครับคู่กับเดอฟูตลอสเนาะกองกลางจะมีกราเซียนะครับกัมบัวแล้วก็วาเลนตินนะครับรวมถึงปาราซอนเกมรับก็ซาเวเรียเมนดี้เรโจเน่แล้วก็ราชิลส่วนผู้รักษาประตูยังคงเป็นบาติราส่วนทางฝั่งเรอัลเบติสเองนะครับเกมที่แล้วเองนี่ก็เดือดดาหน้ากันยิงเลยนะริโกเม่หนึ่งลูกครับแอนโทนีเดอะหมุนอย่างที่ผมบอกไปว่ายิงได้แน่นอนก็ยิงได้จริงๆด้วยและสุดท้ายก็มีโดมิงเกสสกัดเข้าประตูตัวเองไปอีกหนึ่งครับเกมนี้เองแอนโทนีลงต่อเนื่องครับคู่กับโรเซลโซและก็ริโกเม่หน้าเป้ายังเป็นเฮอร์นันเดสนะครับกองกลางตัวรับยังเป็นฟรอนดาวคู่กับโรคาและเกมรับมีรุยเบลนาธานบราตาและก็โกเมสผู้รักษาประตูยังคงเป็นวาลเรสครับเกมนี้เองเนี่ยเปิดมาเสมอใช่ไหมครับกลายเป็นว่าค่าน้ำเขียวไปที่เจ้าบ้านราโยเบเยกาโนนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำเปิดมาสองลูกครึ่งอันนี้ค่าน้ำเขียวไปที่สกอร์ต่ำครับเกมนี้ก็มีสิทธิ์ออกเสมอสูงนะครับแต่ยังไงถ้าจะให้ลุ้นยังผมมองว่าความเสถียรความเข้มข้นความเก๋าความคมต้องยกให้เรียวเบติสณเวลานี้ขอไปที่เรียวเบติสดีกว่าดีแน่นอนเกมนอกบ้านเดี๋ยวแอนโทนีเดมุนจัดให้หนึ่งลูก คู่ต่อมาครับเป็นลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันครับคู่ตีสามครับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครับจะต้องเปิดบ้านนะครับเจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้แข่งขันกันตีสามเนาะเอ่อนกฮูกเนาะครับเจอกับแกะนะเขาเหล็กเนาะเป็นทางฝั่งดาร์บี้นี่แหละครับที่มาต่อปอปอเพราะอันดับดีกว่าครับตอนนี้เจ้าบ้านเชฟฟิลด์เวนส์เดย์รั้งท้ายครับคือพวกเขาสิบเก้านัดติดลบเก้าคะแนนใช่ครับฟังไม่ผิดครับติดลบเก้าคะแนนเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของ foul โดยติดลบไปสิบแปดแต้มครับก็เลยทำให้ตอนนี้พวกเขาติดลบอยู่เก้าแต่ว่าฤดูกาลนี้พวกเขาชนะแค่เกมเดียวเองนะนอกนั้นออกเสมอนะครับส่วนดาร์บี้เคาน์ตี้เองล่ะพวกเขาอยู่ที่สิบหกนะครับยี่สิบนัดมีอยู่ยี่สิบเจ็ดคะแนน อย่างล่าสุดเองเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ก็เสมอกับวัตฟอร์ดไปหนึ่งต่อหนึ่งครับกลายเป็นว่าตอนนี้ยังไม่ชนะใครเลยนะครับมีเสมอสามเกมก็คือเสมอวัตฟอร์ดเกมล่าสุดเนาะนอริชซิตี้แล้วก็เวสต์บรอมวิชอัลเบียนแค่นั้นนอกนั้นแพ้หมดครับโดยเกมในบ้านเองก็ยังไม่ชนะใครเลยครับแพ้ไปสี่เสมอไปหนึ่ง ดาร์บี้เคาน์ตี้ล่ะอันเนี้ยมา drop ในช่วงหลังๆก็งงเหมือนกันครับอย่างล่าสุดเองพวกเขาเพิ่งจะเสมอกับมิลวอลไปหนึ่งต่อหนึ่งนะแต่ในสิบเกมหลังอ่ะห้าเกมก่อนหน้านู้นอ่ะชนะมาห้าเกมติดนะและมา สะดุดในช่วงห้าเกมหลังสุดนี่เองครับเพราะว่าห้าเกมหลังสุดมีชนะแค่สวอนซีเกมเดียวไปแพ้เลสเตอร์แพ้มิดเดิลสโบรแล้วก็แพ้วัตฟอร์ดนั่นเองครับ ส่วนเกมนอกบ้านเนี่ยชนะไปสามแพ้ไปสองคือมิดเดิลสโบรกับออกฟอร์ดครับแต่ก็อย่างน้อยที่บอกว่าพวกเขาเองนอกบ้านเนี่ยเสียทุกนัดนะครับมีนัดไหนเก็บ clean sheet ได้เลยส่วนการเจอกันกลับกลายเป็นว่าเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ทำได้ดีกว่าในสามเกมหลังสุดครับชนะมาได้แล้วก็เสมอกันไปสองครั้งส่วนทางฝั่งการเล่นในบ้านเองเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ก็ไม่เคยแพ้ให้กับดาร์บี้เคาน์ตี้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมานะครับแต่ก่อนหน้านั้นอ่ะดาร์บี้เคาน์ตี้ทำได้ดีกว่าเกมต่อไปเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ต้องบุกไปเจออิปสวิชทาวน์นะส่วนดาร์บี้เคาน์ตี้จะเปิดบ้านเจอกับพอร์ตสมัธ เกมที่แล้วเนี่ยเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ได้แม็กนิวครับซัดประตูขึ้นนำแต่สุดท้ายก็โดนตามตีเสมอช่วงนาทีบาปเกมนี้เองหน้าเป้ายังคงเป็นโรกับแม็กนิวนี่แหละครับโดยที่มีอินเกลสันช่วยตรงกลางส่วนเกมตรงกลางเนี่ยมีอาร์มัดพาวเมอร์วาเลรี่และก็ฟรูเซอร์เกมรับก็จะมีคูเปอร์กับลอฟาส่วนผู้รักษาประตูยังเป็นชาวครับส่วนดาร์บี้เคาน์ตี้เองเนี่ยเกมที่แล้วเนี่ยได้การสกัดเข้าประตูตัวเองของมิลวอลไปนะก็สกัดเข้าประตูตัวเองคนละลูกกันไปนะครับเกมที่แล้วเกมนี้หน้าเป้ายังคงเป็นอักเยเมงคู่กับเรมันนะครับรวมถึงเบรเรตันส่วนเกมตรงกลางจะมีวอร์ดทอมสันคลาร์กนะครับเอลเดอร์เกมรับก็จะมีซันเดอร์สันแล้วก็คลาร์กนะครับเกมนี้เองเอาจริงๆครับกับการที่ดาร์บี้เคาน์ตี้มาต่อแค่ปอปอกลายเป็นว่าค่าน้ำเขียวไปที่เจ้าบ้านเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ฮะถามว่าน้ำสวยไหมก็สวยนะ ศูนย์จุดแปดสี่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ศูนย์จุดแปดแปด สกอร์สูงต่ำเปิดมา สองจุดสองห้า อันนี้ค่าน้ำเขียวไปที่สกอร์สูงนะครับเกมนี้ผมมองว่ายังไงดาร์บี้เคาน์ตี้ไม่พลาดหรอกครับผลงานดีกว่าช่วงนี้ drop ไปเยอะก็อาจจะชนะแค่ลูกเดียวขอลุ้นดาร์บี้เคาน์ตี้ลุ้นกว่าครับเกมนี้ไปที่ดาร์บี้เคาน์ตี้ได้เลย คู่ต่อมาครับไปกันที่ลีกาโปรตุเกสกันครับสปอร์ติ้งบาก้าครับจะเปิดบ้านเจอกับซานตาคาร่าแข่งขันตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับและเป็นบราก้ามาต่อหนึ่งลูก ตอนนี้เองเนี่ยบราก้าพวกเขาอยู่อันดับที่ห้าครับสิบสามนัดมียี่สิบสองคะแนนครับส่วนทางฝั่งซานตาคาร่าเกาะกลางตารางครับสิบสามนัดมีอยู่สิบห้าคะแนนห่างกันอยู่เจ็ดแต้มล่าสุดเองบราก้าเพิ่งเฉือนเอาชนะนีดไปได้ในยูโรป้าครับศูนย์ต่อหนึ่งตอนนี้พวกเขาจะมีแพ้แค่แกงแล้วก็ เอฟ ซี โปรโตเท่านั้นครับนอกนั้นชนะได้หมดถือว่าผลงานดีครับบาก้าในบ้านนี่แข็งแกร่งนะครับมีแพ้แค่แกงเท่านั้นแต่อย่างน้อยในบ้านพวกเขายิงทุกนัดนะสามประตูขึ้นใช่ครับสามประตูขึ้นทุกนัดเลยแม้ว่าเกมที่จะแพ้แกงก็ยิงไปสามลูกแต่โดนไปสี่ลูกนะครับเก็บไปสองคลีนชีทครับ ทางฝั่งซันตาคาร่าดาซันตาคาร่าเองเพิ่งจะเฉือนเอาชนะคาซาเพียไปได้หนึ่งต่อศูนย์ ทางนี้เองชนะน้อยครับมีชนะแค่เกมบอลถ้วยกับทางฝั่ง เอ เอฟ เอส เท่านั้นนอกนั้นไม่เสมอก็แพ้ส่วนใหญ่แพ้มากกว่าถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ชัดว่านอกบ้านเองเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยถ้านับในเก้าสิบนาทีนะก็คือจะเสมอไปสองแพ้ไปสามยิงไม่ได้สองเกมถึงยิงได้ก็ไม่เกินหนึ่งประตูกับการที่มาเจอบาก้าบาก้าเหนือกว่าเยอะครับไม่เคยแพ้เลยชนะไปสี่เสมอไปหนึ่งและยิ่งเล่นในบ้านชนะไปสามเสมอไปสองไม่เคยแพ้เดี๋ยวโปรแกรมต่อไปบราก้าบุกเจอกับเอสโตริลครับส่วนทางฝั่งซานตาคาร่าจะลงเตะบอลถ้วยครับเจอกับสปอร์ติ้งริชบอนงานหนักต่อเนื่องเลยครับการที่เกมนี้บราก้าต่อหนึ่งลูกเนี่ย ไม่แปลกครับที่ค่าน้ำเขียวจะอยู่ที่บราก้าอยู่ดี ศูนย์จุดแปดเก้า ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ส่วนสกอร์สูงต่ำเปิดมา สองจุดสองห้า อันนี้ค่าน้ำเขียวไปที่สกอร์ต่ำครับเกมนี้ไม่รอดครับจอดแน่นอนสำหรับซานตาคาร่าเพราะสถิติในบ้านของบราก้ายิงเยอะอย่างต่ำ สองถึงสาม ลูกเกมนี้ไปที่บราก้าได้เลยอย่างต่ำสองลูกถึงสามลูกจัดไป ต่อมาครับ เอฟ ซี Porto ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอสเตล่าอามาดอร่าครับแข่งขันกันตีสามสี่สิบห้านาทีแล้วก็ไปทางฝั่ง เอฟ ซี Porto ครับที่ต้องมาต่อสูงถึงสองลูกโอ้ฟังไม่ผิดครับต่อสองลูกจริงๆตอนนี้ เอฟ ซี Porto เป็นจ่าฝูงนะครับสิบสามนัดมีสามสิบเจ็ดคะแนนส่วนเอสเตล่าอามาดอร่าอยู่ที่สิบสาม สิบสามนัดมีสิบสี่คะแนนเองล่าสุดปอร์โตเพิ่งเฉือนเอาชนะเมาโมไปได้สองต่อหนึ่งนะครับตอนนี้พวกเขามีแพ้แค่เกมเดียวในสิบเกมหลังสุดให้กับวิกตอรีกิลเมไลท์ในเกมบอลถ้วยนำให้พวกเขาตกรอบเป็นที่เรียบร้อยอดรักษาแชมป์ปีนี้ไปครับส่วนเกมในบ้านไม่ต้องพูดถึงครับมีแพ้แค่วิกตอรีกิลเมไลท์ทีมเดียวนอกนั้นชนะได้หมดเก็บไปสามคลีนชีทในบ้านยิงทุกนัดเฉลี่ยสองประตูขึ้นนะครับโดยทางฝั่งของทีมเยือนล่ะเอสเตราอามาดอร่าพวกเขาเพิ่งจะเอาชนะอารูกามาได้สามต่อหนึ่งแต่ก่อนหน้านั้นก็แพ้ให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนไป สี่ศูนย์ เลยนะลิโออาร์ฟแล้วก็กิลเวเซนเต้ที่เหลือเองไม่เสมอก็ชนะชนะน้อยครับส่วนใหญ่ออกเสมอกับแพ้มากกว่าเกมนอกบ้านจะเห็นได้ชัดนะครับว่าแพ้ไปสามเสมอไปหนึ่งชนะแค่เกมเดียวเองส่วนการเจอกันคู่นี้ว่ากลายเป็นว่าปอร์โต้ชนะไปสามและเอสเตล่าก็เคยชนะไปสองครั้งคือปีที่แล้วตอนนั้นในบ้านของเอสเตล่าอามาโดล่าชนะเฉยเลยครับสองต่อศูนย์ในตอนปีนั้นแล้วก็มีเกมบอลถ้วยตอนปีสองพันเก้านู่นเลยครับแต่ว่าสถิติในบ้านปอร์โต้ต้องยอมรับเขาว่าปอร์โต้เหนือกว่ามากครับไม่เคยแพ้เลยตั้งแต่ปีสองพันแปดเป็นต้นมาและชนะขาดเกินสองลูกมาโดยตลอดก็ไม่แปลกว่าทำไมเกมนี้ต่อถึงสองลูก เกมต่อไปครับปอร์โต้จะเปิดบ้านเจอกับฟามาริคาในเกมบอลถ้วยนะครับส่วนเอสเตราอามาโดราจะเปิดบ้านเจอกับโมไรเรนเซ่ นะอย่างที่บอกว่าช่วงนี้ทั้งสองทีมผลงานดีนะครับแต่เกมนี้การที่เจ้าบ้านมาต่อสองลูกเนี่ยมันก็เลยทำให้ค่าน้ำเขียวไปทางฝั่งของอามาโดราเพราะว่าน้ำสวยอยู่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ศูนย์จุดแปดสาม ศูนย์จุดแปดสี่ แต่ถ้ามันกดลงมาเหลือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นั่นแหละครับค่าน้ำเขียวถึงจะย้ายฝั่งไปอยู่ที่ เอฟ ซี Porto ครับโดยสกอร์สูงต่ำเปิดมาสามลูกอันนี้ค่าน้ำเขียวไปที่สกอร์ต่ำนะครับเกมนี้เองผมยังมองว่ายังไงไม่น่าพลาดครับ เอฟ ซี Porto เนี่ยผมว่ายังไงสองลูกมีลุ้นลูกที่สามเท่านั้นเองเพื่อกินเต็มไปที่ เอฟ ซี Porto โชว์เหนือในบ้านนะครับ ต่อมาครับไปที่พรีเมียร์ของสกอตแลนด์ครับกลาสโกเรนเจอร์จะเปิดบ้านเจอกับฮิเบอร์เนียแข่งขันตีสองสี่สิบห้านาทีครับและเป็นเรนเจอร์มาต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ตอนนี้เรนเจอร์นี่นู่นครับอันดับที่สี่นู่นเลยนะสิบห้านัดมียี่สิบหกคะแนนครับตามจ่าฝูงฮาร์ทถึงสิบสองแต้มครับปีนี้ไม่ไหวจริงๆครับส่วนฮิเบอร์เนียเองก็ไม่ต่างกันมากครับสิบหกนัดมียี่สิบสี่คะแนนห่างกันสองแต้มแต่แข่งมากกว่าเรนเจอร์หนึ่งเกมล่าสุดเรนเจอร์เพิ่งจะแพ้ให้กับเฟเรนวารอสไปนะครับสองต่อหนึ่งตอนนี้มีแพ้อีกหนึ่งเกมคือโรม่าแล้วก็เซลติกครับในรายการลีกครับเพราะที่เหลือเองในลีกเนี่ยทำได้ดีแต่ที่แพ้ก็แพ้แค่ในยูโรป้า ส่วนเกมในบ้านเสมอไปสองชนะไปสองมีแพ้หนึ่งเกมให้กับโรม่าเท่านั้นส่วนฮิเบอร์เนียล่าสุดเพิ่งจะเอาชนะฟาวเคียไปได้สามต่อศูนย์ตอนนี้เองเนี่ยจะมีแพ้เซลติกเนาะมาเทอร์เวลซึ่งเป็นทีมอันดับที่สองกับอันดับที่สามเนาะแล้วก็อีกหนึ่งเกมก็คือเรนเจอร์นี่แหละอีกหนึ่งเกมก็คือฮาร์ดจ่าฝูงก็คือพูดง่ายๆว่าฮิเบอร์เนียตอนนี้มีแพ้แค่สี่ทีมหัวตารางเท่านั้นนะครับโดยเกมนอกบ้านล่ะแพ้ไปสองเสมอไปหนึ่งชนะไปสองครับโดยการเจอกันคู่นี้ส่วนใหญ่เรนเจอร์ทำได้ดีกว่านะครับชนะไปสองเสมอไปสองฮิเบอร์เนียชนะครั้งล่าสุดคือฤดูกาลที่แล้วครับตอนเดือนเมษายน แต่ทำให้เรนเจอร์เองก็จะมีแค่ปี สองพันยี่สิบห้า นั่นแหละครับที่พวกเขาแพ้เพราะที่เหลือเองถ้าเป็นในบ้านเรนเจอร์ชนะมาโดยตลอดนะครับ เกมหน้าเรนเจอร์หนักหน่อยครับจะต้องบุกไปเจอจ่าฝูงฮาร์ดส่วนทางฝั่งฮิเบอร์เนียจะต้องบุกไปเจอกับดันดีเกมนี้การที่เจ้าบ้านกลาสโกเรนเจอร์มาต่อแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สุดท้ายมันกดลงมาเหลือแค่ครึ่งลูกพอเหลือแค่ครึ่งลูกค่าน้ำเขียวก็เลยพุ่งไปทางฝั่งกลาสโกเรนเจอร์ทันทีครับถามว่าน้ำสวยไม่ได้อยู่นะ ศูนย์จุดแปดสาม ศูนย์จุดเก้าศูนย์ สกอร์สูงต่ำเปิดมาสองลูกครึ่งอันนี้ค่าน้ำเขียวไปที่สกอร์สูงนะครับเกมนี้ไม่น่ามีปัญหานะในบ้านด้วยยังไงก็ สองหนึ่ง มีอยู่แล้วครับไปที่เรนเจอร์ได้เลยไม่คิดอะไรมากตามไปได้สบายจิตสบายใจนะครับ คู่ต่อมาครับไปที่ซุปเปอร์ลีกตุรกีกันบ้างครับเฟเนบาเช่ครับจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคอนยาสปอร์ตอนนี้เฟเนบาเช่ต้องมาต่อสูงถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เลยนะครับด้วยที่พวกเขาเองอยู่อันดับที่สามด้วยมั้งครับสิบห้านัดมีอยู่สามสิบสามคะแนนตามจ่าฝูงกาลาตาสลายแค่หกแต้มเองส่วนทางฝั่งคอนยาสปอร์อยู่กลางตารางครับอยู่ที่สิบสอง สิบห้านัดมีสิบหกคะแนนราฟุตโอเฟเนบาเช่นี่โหดจัดนะครับบุกไปอัดเอาชนะ เอส เค บานได้ถึงถิ่นเลยครับศูนย์ต่อสี่ในยูโรป้าทำให้ตอนนี้เองพวกเขายังไม่แพ้ใครนะครับจะมีเสมอบาซักเซเฮียกราตาสรายเฟเรนวารอสและก็วิกตอเรียพาวเซนแค่นั้นแหละครับเพราะเกมในลีกพวกเขาทำได้ดีกว่าแต่ก็ยังไม่แพ้ใครในสิบเกมหลังสุดนะส่วนเกมในบ้านเองก็ชนะไปสามเสมอไปสองครับแล้วก็เสียเฉลี่ยไม่เกินหนึ่งประตูเลยและยิงทุกนัดอีกต่างหากโดยคอนยาสปอร์ล่ะล่าสุดพวกเขาเพิ่งจะเสมอกับริเซ่สปอร์ไปหนึ่งต่อหนึ่งครับถามว่าตอนนี้มีชนะบ้างไหมก็มีชนะแค่เกมบอลถ้วยครับในลีกก็มีชนะแค่เกนเคลีเบริจี้แค่นั้นแหละครับที่เหลือเองเนี่ยไม่ค่อยชนะใครส่วนเกมนอกบ้านก็อย่างที่เห็นนะครับว่าแพ้ไปสองชนะไปสองเสมอไปหนึ่งแล้วก็นอกบ้านเองณเวลานี้ยิงได้เฉลี่ยไม่เกินหนึ่งประตูเลยนะครับ โดยทางฝั่งการเจอกันคู่นี้ก็ต้องยอมรับว่าเฟเนบาเช่เขาเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับชนะไปสี่เสมอไปหนึ่งไม่เคยแพ้และยิ่งเล่นในบ้านเนี่ยจะมีแพ้แค่ปี สองพันยี่สิบ เท่านั้นเพราะหลังจากนั้นมาเฟเนบาเช่ตบเรียบฟาดเรียบแล้วก็ยิงผลต่างประตูได้เสียเนี่ยเกินสองลูกด้วยเดี๋ยวเกมต่อไปเฟเนบาเช่ต้องบุกไปเจอกับอียุปสปอร์นะส่วนทางฝั่งคอนยาสปอร์จะเปิดบ้านเจอกับเคเซรีสปอร์การที่เกมนี้เฟเนบาเช่มาต่อสูงถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า กลายเป็นว่าค่าน้ำเขียวไปทางฝั่งทีมเยือนแฮะเออไปทางฝั่งคอนยาสปอร์ครับน้ำสวยไม่ก็สวยอยู่นะ ศูนย์จุด แปดหก สกอร์สูงต่ำเปิดมา สามจุดสองห้า อันนี้ค่าน้ำเขียวไปที่สกอร์ต่ำนะครับเกมนี้เองมองยังไงผมยังมองว่าเฟเนบาเช่ยังผลงานดีกว่าแม้อาจจะมีราบ้างจากเกมยุโรปแต่เกมนี้เจอคอนยาสปอร์ไม่ใช่งานยากแถมเล่นในบ้านด้วยดังต่ำสองลูกมีแน่นอนไปที่เฟเนบาเช่เท่ในบ้านนะครับ ต่อมากันที่ลาลิก้าทูของสเปนกันครับตีสองครึ่งครับคาสเตลรอนครับจะเปิดบ้านเจอกับมิรันเดสและเป็นคาสเตลรอนเจ้าบ้านมาต่อ หนึ่งจุดสองห้า ตอนนี้เองคาสเตลรอนอยู่ที่ห้านะครับสิบเจ็ดนัดมียี่สิบแปดคะแนนตามจ่าฝูงแปดแต้มส่วนทางฝั่งของมิรันเดสโอ้โหนู่นครับอยู่ที่สองจากท้ายตารางครับสิบเจ็ดนัดมีสิบหกคะแนนเอง ล่าสุดเองคาสเตลรอนเพิ่งบุกไปเอาชนะเดปาติโวราคอรุญญาได้หนึ่งต่อสามตอนนี้ผลงานดีขึ้นครับเพราะว่าหกเกมหลังสุดพวกเขายังไม่แพ้ใครครับมีเสมอกับบูโกสหนึ่งเกมนอกนั้นชนะได้หมดทั้งที่ก่อนหน้านั้นอีผลงานนี่ค่อนข้างจะแย่นะครับแพ้มาสามเกมติดๆเลยแต่ถือว่าผลงานกลับมาดีขึ้นแล้วจะเห็นได้ชัดว่าในบ้านเองมีแพ้แค่อัลบาเซเต้ทีมเดียวครับที่เหลือชนะได้หมดส่วนมิรันเดสล่ะล่าสุดพวกเขาทำได้แค่เสมอกับลาสพาลบัสไปศูนย์ต่อศูนย์นะแต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยพวกเขาก็คงจะ มีชนะแค่เรียวโซเซดัดบีคิคอนนะครับแค่นั้นแหละครับนอกนั้นเองเนี่ยแพ้มากกว่าจะเห็นได้ชัดว่านอกบ้านเองถ้านับในเก้าสิบนาทีพวกเขายังไม่ชนะใครนะครับแพ้ไปสามเสมอไปสองส่วนการเจอกันเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามิรันเดสทำได้ดีกว่านะครับชนะไปสามเสมอไปหนึ่ง แล้วก็ในบ้านของคาสเตลรอนก็ไม่เคยเอาชนะมิรันเดสไปได้แต่ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ไม่เหมือนฤดูกาลก่อนๆปีนี้มาแรงจริงๆสำหรับคาสเตลรอนเดี๋ยวโปรแกรมหน้าคาสเตลรอนจะบุกไปเจอกับคาดิสนะครับส่วนมิรันเดสจะเปิดบ้านเจอกับคาโดบา การที่เกมนี้มาต่อสูงถึง หนึ่งจุดสองห้า มันแปลกนะครับเพราะทุกทีไม่เคยต่อเกิน หนึ่งจุดสองห้า เลยอ่ะครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับที่เกินต่อเกิน หนึ่งจุดสองห้า มันก็ไม่แปลกหรอกครับที่ค่าน้ำเขียวจะไปอยู่ทางฝั่งมิรันเดสสกอร์สูงต่ำเปิดมา สองจุดเจ็ดห้า อันนี้ค่าน้ำเขียวไปที่สกอร์สูงนะครับแต่ผมยังมองว่าปีนี้เองคาสเตลรอนมาแรงมากครับโดยเฉพาะ ห้าหก เกมหลังเนี่ยยิงโอ้โหอย่างต่ำสองลูกขึ้นผมว่าเกมนี้เองไม่ สองศูนย์ ก็ สามหนึ่ง ยังมองว่าคาสเตลรอนชนะขาดครับไปที่คาสเตลรอนได้เลยไม่คิดมาก ปิดท้ายครับไปเชียร์นักฟุตบอลทีมชาติไทยในการแข่งขันซีเกมกันหน่อยดีกว่าเป็นทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสอง เนาะจะเปิดบ้านเจอกับมาเลเซีย ยู ยี่สิบสอง นะครับในรอบรองชนะเลิศนะนะครับและเกมนี้เนี่ยไทยนี่แหละต้องมาต่อหนึ่งลูกครึ่งเกมนี้แข่งขันสองทุ่มเลยนะ คือตอนนี้มันเดินทางมาถึงรอบรองแล้วครับโดยที่ไทยจะเจอกับมาเลเซียคู่นี้ใครชนะจะไปเจอคู่ระหว่างเวียดนามกับฟิลิปปินส์นะโดยไทยเองเนี่ยจบด้วยการเป็นจ่าฝูงกลุ่ม เอ นะครับสองนัดชนะรวดบวกอยู่แปดลูกมีหกคะแนนเต็มนะครับส่วนทางฝั่งของมาเลเซียเองเนี่ยพวกเขาจบอันดับที่สองที่ดีที่สุดนะครับ นะเพราะว่าชนะไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งบวกอยู่หนึ่งลูกมีอยู่สามคะแนนเลยเข้ามาเจอกับแชมป์กลุ่ม A อย่างไทยแลนด์นี่เองครับโดยผลงานของไทยอย่างที่บอกว่าสองเกมหลังเนี่ยเรายิงรวมกันเก้าลูกเลยนะแล้วก็เสียแค่ประตูเดียวเท่านั้นส่วนทางฝั่งของการเล่นในบ้านเนี่ยเราก็ชนะมาโดยตลอดเราไม่เคยแพ้นะสำหรับยูยี่สิบสองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซีเกมเมื่อสองปีที่แล้วก็ทำได้ดีนะครับ นะส่วนทางฝั่งมาเลเซียล่ะมาเลเซียเองเกมล่าสุดก็คือการแพ้ให้กับเวียดนามไปฉิวเฉียดสองต่อศูนย์แต่ก่อนหน้านั้นน่ะมาเลเซียอัดลาวไป สี่หนึ่ง นะครับเลยทำให้ลูกได้เสียค่อนข้างจะดีที่จริงเนี่ยคู่นี้ก็เคยเจอกันมาก่อนนะแล้วตอนนั้นเองเนี่ยมาเลเซียก็แพ้ไทยของเราไป สองศูนย์ นะครับซึ่งสถิติการเล่นนอกบ้านก็อย่างที่บอกว่าแพ้ไปสองชนะไปสามสำหรับยูยี่สิบสองของมาเลเซียนะ ซึ่งโปรแกรมนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าคู่นี้เนี่ยใครชนะจะได้เข้าไปชิงแล้วก็ไปเจอคู่ระหว่างเวียดนามหรือฟิลิปปินส์เกมที่แล้วเองนี่ครับโอ้โหแต่ละคนนี้ทำผลงานได้ดีนะน้องๆนะครับโดยเฉพาะคนที่ซัดไปสองประตูอย่างยศกรบูรพานะครับแล้วก็น่าผมว่าน่าจะยืนหน้าเป้าแหละคู่กับอิกลานสันหนน้องคนนี้เล่นดีนะและอีกคนหนึ่งก็คงจะเป็นธนกิจโชคเมืองปักน่าเสียดายนะเกมนั้นน้องธนกิจเนี่ยมีโอกาสยิงเยอะแต่ว่าพอยิงเข้าไปปุ๊บอ่ะล้ำหน้าบ้างยิงออกไปบ้างโอ้โหน่าสงสารมากนะครับแต่ว่าเป็นคนที่พยายามจริงๆและคนที่ขับเคลื่อนเกมได้โดดเด่นจริงๆก็คืออรรถพลแสงทองนะ แล้วก็จะมีน้องชัยพลอดทนแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นชมพัฒน์บุญเลิศนะครับเราถือว่าหลายๆคนที่ทำผลงานได้โดดเด่นนะครับสำหรับเกม ซึ่งดูแล้วเนี่ยการที่ไทยมาต่อหนึ่งลูกครึ่งเนี่ย ค่าน้ำเขียวไปอยู่ที่ทีมชาติไทยหมดเลยนะถามว่าน้ำสวยไหมก็ต้องลุ้นหน่อยครับ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ศูนย์จุดเจ็ดแปด สกอร์สูงต่ำเปิดมาสามลูกอันนี้ค่าน้ำเขียวไปที่สกอร์ต่ำนะครับเกมนี้ไม่คิดมากครับยังไงไทยเราก็เหนือกว่าครับตัวนักเตะหลายๆคนนี่โอ้โหเล่นกันเข้าโค้งเข้าขากันเหลือเกินครับอย่างต่ำเนี่ยที่จริงก็จะมีอีกคนหนึ่งนะก็คือเสกสรรราตรีนะครับที่ไปติดชุดใหญ่แล้วแต่ลงนี้กลับมาลงช่วยยูยี่สิบสองผมว่าเกมนี้เองยังไงทีมชาติไทยโอเคกว่าครับไปที่ทีมชาติไทยได้เลยอย่างต่ำเนี่ยนะครับสองลูกครับไปที่ทีมชาติไทยโกโก้ครับผม และนี่คือทั้งหมดนะครับสิบคู่ครับประจำวันจันทร์เนาะที่สิบห้าธันวาคมโดยที่คู่แรกครับไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านโอลด์แทฟฟอร์ดได้เลยครับช่วงนี้ฟอร์มดีคู่ที่สองอันนี้แหละที่ผมจะ จัดให้ในชุมชนลิโป้เอกสิทธิ์เดียวขับลิโป้ตะลุมบอลครับแค่คุณเข้าไปที่ชุมชนของเรานะครับใส่เครื่องหมาย at sign ที่บ้านเขียวแอปเขียวแล้วตามด้วย L I P O เจ็ดแปดเก้า คู่นี้เดี๋ยวสองทุ่มผมส่งให้ครับว่าจะไปโรม่าหรือโคโมกันดีเจอกันครับส่วนคู่ที่สามเรียลเบติสรองๆได้เลยครับคู่ที่สี่ดาร์บี้เคาน์ตี้ฟอร์มดีกว่ามากคู่ที่ห้าบาก้ายังไงในบ้านก็ยังต่ำสองลูกครับคู่ที่หกปอโต้นี่ยังต่ำสองลูกลุ้นลูกที่สามกินเต็มคู่ที่เจ็ดกัสโกเรนเจอร์ดีกว่าครับต่อไปถึงหนึ่งลูกคู่ที่แปดเฟเนบาเช่ลุ้นลูกสามครับและคาสเตลรอนยังไงเกมนี้อย่างต่ำสองลูกสุดท้ายทีมชาติไทยก็ยังต่ำสองลูกเช่นเดียวกันและนี่คือดัชนีชี้บอลคาดการณ์วันนี้ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาอยู่ร่วมชุมชนของเราครับที่จริงในนั้นเองจะมีคู่อื่นๆให้ติดตามกันอีกเพียบเลยนะครับก็ลองเข้ามาพูดคุยกันได้ในชุมชนลิโป้เนาะใส่เครื่องหมาย at sign ตามด้วย L I P O เจ็ดแปดเก้า แค่นี้เองครับ เดี๋ยวผมส่งให้เป็นประจำทุกวันอยู่แล้วก่อน สองทุ่มแล้วเจอกันครับ ส่วนใครที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันแล้วยังไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แค่เพียงเอื้อมมือไปกดเป็นกำลังใจกับทีมงานของเรากันได้เลย ส่วนวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ